ฮะ นี่ โอ้ มันหลายอย่าง อะไร ที่รัก โอ้ลูกยังไม่ได้ทาปากเลย เดี๋ยวไปทาปากก่อน
เอาหน้าแท็กซี่เอาหน้าอย่างนี้บ่ครับ ไอ้อ้วนไอ้บ่ มีน้ำ
เบียร์
เดี๋ยวบ่ล่ะ ไม่แล้วอ่ะ
เขาถ่ายทุกปี
เมาเลย ตากล้องเมาแล้ว
จำว่า
ตากล้องเมาแล้ว
ฮัลโหล
เนาะ พยายาม
ไม่
เดี๋ยวไปทาปากกัน
แต่หมด
โอ้ย ทาปาก
ไม่เอา
เอาว่า
ไปทาปาก ตายแล้วไปทาปาก
แป้งก็เงินกูอยู่ดี
เอาลงเลย
ยิ้มหวานไหมสวยไหม
เอานักเขียนเฟิร์สนักเขียนละ
ยิ้มอยู่แล้ว
นักเขียน
มากมาย
ได้เวลาทานนะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ได้
แม่ผมแกะไม่ได้เลยวันนี้ ยังไม่เข้าที่ ไปลวก เออไม่ใช่ ให้พี่เชนหน่อยดิอ่ะเออ รัด
ไม่ได้กินนะ
โอ้ ขอจานนะ ไม่เอาจานดีกว่า เฮ้ยหนุ่ย ตัวหนุ่ยทำให้นู่นแล้ว
กินกันนะ
เอามาอย่าง
เดี๋ยวไปเอาไป อะไร ช่วยจาน ทีนี้ก็เลย
โอ้ลวกให้พวกมันจานไหม ไอ้บอลน่ะ
เนี่ยตำส้มตำให้พวกมัน
นี่นะแม่กำลังตำให้
เนี่ยตำเนี่ยตำใส่กุ้งเนี่ย เพราะว่ามะละกอมันหน่อยเดียว
ต้มไปเลย เนี่ยลวกเลยเนาะ
ยังไม่อยากออกสื่อ ยังไม่ได้ทาปากเลยอ่ะ
เขียนจับใจหัวเราะ
ไม่ออกสื่อไหนไม่ได้ทาปากเลย
หัวเราะ พี่รัฐไปถ่ายทางโน้น
นี่ เขาไม่สวย
ให้พี่หน่อย
เขียนคิ้วเลยอ่ะ
ทำให้พี่กูหน่อย
อันนี้ไม่ทาปากก็ไม่เขียนคิ้ว
พี่รัฐหนูยังไม่ได้ทาปากเลย
พี่รัฐกับพี่เชนคุณจานก็ได้มั้งจานเดียวกันอันนี้ครับพี่รัฐ
อุ้ยมันก็ไม่อยากจะย่างหรอกนะ ปิ้งมาต้มทุกที
พี่เขาไม่กินผัก
จานนึงพอดี
เอากินหมูกินกุ้ง
ช่วยกันใส่
คนนั้นไม่ได้เขียนคิ้วทาปาก
เอาแล้วขากระดิกแล้ว เดี๋ยวอย่าเดินสะดุดนะ
ลองดีอร่อย
มือกล้องกลัว
อยากลองกินสีม่วงอร่อยไหม
พี่น่าซื้อแบบที่มันกดรีโมทแล้วยื่นออกมาเองอะพี่ นะพี่รัฐ
ไวนะเนี่ย
ต้องไปฝึก
ขาวจะเป็นงอกอยู่แล้ว ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ทำไมทำไม
อมอ้อยอมอ้อยกันอยู่นั่นแหละลูก
กิน
อมอ้อยกันอยู่นั่นแหละ
ใครหน่อย
อมอ้อยไปอมอ้อยมาอยู่นั่นแหละ
เขามีทิชชู่เหรอบ้านเนี้ย
นี่จะผ้าถุงเช็ดเลย
ทิชชู่มีไหมที่บ้าน
ไม่มา
กินกินกิน โอ้โห
จ้องกล้องแน่นอน
จ้องกันถ่ายเยอะ
นายพุงเนี่ย
คนดีหน้าตาดีรูปหล่อไงก็รูปหล่อ
เก็บทุกปีเก็บทุกงานจริงตาม
ง่าย
เออจะหันมา
ที่ไปนู่นแล้วปลาใส่ซอง
แก้ปากก็ไม่ได้ทา ถ่ายอะไรแล้วเนี่ยมันเตาไม่มีอะไรเลย
เปิดหอยใหม่นู่น หันมางี้นะเปิดไม่ต้องดังมากหอยใหม่ก็ดังแล้วหอยใหม่บลูทูธได้ไหมล่ะ
โอ้ ไหล
วิ่งแก๊สพ่อคืนไปออกมา2-3 ชั่วโมงได้ตังค์
แบงค์ยิบเสื้อใส่ทำงานได้ไหมเนี่ย
ฮะ เพื่อเหรอ จะดีเหรอ
ยิบเสื้อใส่ทำงานเลยโอ้โห
โอ้ยเลอะ
เมื่อกี้ยังเห่าโอ้โห รักมากกับแม่
สวัสดีครับหน่อยสิลูก
เดี๋ยวครับ ไลฟ์สดเหรอ
อะไรสด
ลูกพี่เขาถ่าย
อะ
ได้แล้ว
เอ้ย
ไม่ใช่ยังไม่ทันไป อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยหลวงพี่อ่ะ ดูน้ำแข็งเอามันนะ ได้อะ
ไหน
ไหนแหละ ขอป้ายังไป ขอป้ายัง ไอ้ป้ารออยู่ครับผม
ลวกให้พี่หนุ่ยลวกให้เนาะ พี่หนุ่ยลวกให้มันหน่อย
อยากกินอันเนี้ย
แม่กินเบียร์มาตั้งเยอะ
ไอ้ อันนี้นี่นี่นี่ นี่ ถ้าไม่หอมป้านี่ ป้าไม่ยอมแล้วเนี่ย นะไม่หอมป้าเลย
ไม่ยอม
เอ้ย
เออมึงหอมไม่ยอมมึงหอม
เอ้ย หอมป้าเนี่ย
ป้าไม่ยอมนะไม่หอมอ่ะกินเบียร์ด้วยป่ะเนี่ย เอาเจ๊มดกินเหล้าด้วยเหรอ เบียร์ ภาพเลี้ยงเบียร์เว้ย
ไอ้
ก็จะกินสบายเท่าไหร่ เปลืองอย่างนี้ให้คนแก่
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอมป้ายังป้าไม่ยอมนะป้าถ่ายคลิปไปอยู่นะ
ป้าไม่ยอมแล้วมึงไม่
เออ
มึงไม่รู้เรื่องซะแล้ว
เออ
เจ้าภาพอ่ะ
เอ้ยจับดิ เดี๋ยวจะหอมกันอยู่
ป้าไม่ยอมป้าไม่ยอม เร็ว
เนี่ยลูกปากลูกปาก หมดแน่
เดี๋ยว
เร็ว
เฮ้ย
ป้า โมงแล้วเร็ว
ร้านเดี๋ยวก็โดนเตะ เดี๋ยวผัวเตะไป ผัวมอง
เออ เรื่องเยอะนะ
แล้วไม่เต้นเลยอ่ะ
ขาบตัวเลย
ฮะ
เหยียบตายแล้วว่ะ
ใครอ่ะ
กูเหยียบตะขาบเมื่อกี้นอนวิ่ง
ไม่ถอดเสื้อไว้ไหนมา ถอดเสื้อไว้ไหนมาในรถ
ถ่ายเป็นคนแล้วหล่อเนาะ ถ่ายเป็นคนแล้วหล่อ อันนี้ก็หล่อ
หายปวดขาเลยว่ะ
หายปวดขานะ
พี่บอลไปไหนล่ะเข้าบ้านนะ
กลับคลองห้าดิ
ออกไป
ใช่
นอนไหนก็ได้
ก็เช่าบ้านอยู่ก็ให้ลูกน้องอยู่กับลูกน้องนั่นไง
มาเดี๋ยวไปเพื่อนไอ้ต้นดูรถ ซื้อรถยนต์ มือสอง
แม่กูจะไปวะ ผมบอกกันเท่านั้น มันซื้อเบียร์ให้แล้วเว้ย โอ้ยบอกผมแล้ว
โอ้
ไป เครื่องใหม่ต้องแต่งเสียงใช่ไหม อ่ะกูว่าแล้ว เอาไปให้เดี๋ยวมึงนั่งอะไรหรอก เอาแล้วนั่งเฮ้ยนั่งเฮ้ย
ขวดเท่าไหร่นะเกียรติ
โอ้น้ำแข็งไม่เป็น พูดมันนึกหัวแล้วมันรู้ว่าหน้ามันออกตอนไหนมันรู้มั่งไหมนะ
เออไปถ่ายรูปเขาหน่อย
เขาเปิดมาแล้ว
มาแล้วเห็นคนหล่อไม่ได้ ยกมือหน่อยลูก
รู้เลยว่าต่อให้มึงเอาไอ้ยี่ห้อแลมโบมาก็แฟนกูไม่ได้เพราะขาวอ่ะ บอกเลย
ไปเสียงแอร์ก่อน
ไม่เอากูไม่ใส่แอร์กูเปิดเรื่องของการ
ถ้าทำแอร์ใหม่เท่าไหร่
ไอ้คอมแอร์มันเสียอยู่
ไอ้คนรีบมันไปทำประตู
แม่หายหน่อย
ไม่รอดอ่ะคืนนี้
หมูได้มา3 ชิ้นไงหมูน้อย
ไม่รอดอ่ะคืนนี้
อยากมาค่ะ แบงค์บอกอยากมาช้าหมูหมด
เอาหมู
ไม่น่ารอดคืนนะแบงค์ ไม่พี่รัฐไม่รอดคืนนี้หัวเตะ เบียร์พี่หมด
เดี๋ยวเขาขับเองนะ
โอ้ย3 เกียร์พอหน้าบ้านเรา
ให้ขับไอ้บอย
พี่เดี๋ยวก็ไม่ทักเลย
ชอบกินมัน
ไม่มันตก
บุญลงไฟมาตกนะ
เออมันตกแล้ว
แล้วก็มาถ่ายอื่นเนอะสุดท้ายก็จะไปจบตรงนี้
ก็ว่าสวยสวย
หัวงอนหัวก็
<laughs>
อันนี้แมวนี่ของใคร
แมวไม่ประวัตินะ
แมวนี่ของใครด้วย
ไป
แมวนี่ออมชอบเลี้ยงแมว
นี่พลอย อันนี้นะอก
ขายอะไรจริงไหมเนี่ย
ชื่ออะไร
ขายอะไรจริงไหมเนี่ยนะ
บอกจะไป
ขายแก้วอะ
บอกว่าจะไปอะไรนะจะไปลบรอยสักจะทับ คำว่าพลอย
ร้าน
หน้าจอเสือ
ซ้อมแพงซ้อมแพงไหม
1,000 2,000 ถ้าแพงกว่า
ก็ดูได้อะ แต่ดูหนังไม่เป็นเรื่อง มันเป็นอะไรไม่รู้วันนั้นอ้วนดูได้เป็นเรื่อง
มันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเปล่า มันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตอะ
ร้านจะปวดเตะ เดี๋ยวปวดเตะ
เดียวเอาห้องไปแล้ว
เร็วแม่อย่าพักนะ เร็วพรุ่งนี้เดินทางนอนทั้งวันอยู่แล้ว เร็วหมามี
ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้
เอาเบียร์ให้ยายกิน
แต่
ให้ยายกิน
มันล่อว่าผัวฉันอยากบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่า กิน
ไม่ถึงพันแล้วใส่จออะของอะไรอะ
ยากเลย ไม่ยากไม่ต้องเอาโทรศัพท์มาด้วย
ไอแพดของอะไร ไปไม่ถึงพันนะซ่อมสายจอของอะไร
เอาให้พี่สมชายดูดิ
ซัมซุงไหลโฟน
ไม่รู้อะจำไม่ได้ ต้องดูยี่ห้อ
แม่ยี่ห้ออะไรนะไปเอามาดูเดี๋ยวบอกราคาให้เลยซ่อมบ่อยๆเต็มที่สายจอไม่เกิน800ที่ว่ามันคอระดับใช่ไหมสายจอไม่เกิน800
มันอยู่ที่ยี่ห้อด้วย
ถ้าว่าของซัมซุงก็จะแพงหน่อยนึง ไอโฟนจะถูกกว่า
ช่างโทรศัพท์ ทำไมร้านโทรศัพท์มันทำ มันเคาะระดับมันเป็นโค้ด
เขาตีราคาให้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่รุ่นเนี้ย ถ้าแพงก็ไม่ต้องทำ
แล้วเราต้องซื้อมาใช่ไหม2,000
เราก็เอาไปให้เขาดูก่อน
ว่า
ให้ร้านดูก่อน
มันซ่อมประมาณกี่บาท
ถ้ามันซ่อมแพงก็ไม่ต้องเอาก็เดี๋ยวไปเอาไปคืนเขา
ซื้อใหม่เครื่องกี่บาท
ถ้ามันซ่อมได้ถ้าสมมติว่าเขาโอเคกับราคาซ่อมก็จ่ายไปแค่2,000ถ้าไม่ได้อะไรแล้วเอาตังค์มาให้เขา
ร้านที่ชอบถ่ายรูปมันถูกหลังไฟเลยนะถ่ายรูปหลังไฟ
กูต้องโทรหาลูกพี่กูดิบอมันทำอะไรอยู่
ป่านนี้มันก็เมาหลับไปแล้ว
เออมันรับโทรศัพท์
มันไม่ค่อยดี
มันรับโทรศัพท์กูตลอด
ไอ้เหี้ยอะไรจริงจังแล้วเนี่ย
นี่ก็ไม่ร้อง
ไอ้แป้ง เคนกูลุกไม่ไหวเลยปีเนี้ยไม่มีพี่เคนเลย เห็นมันเขาไม่มาเลยนะ
Happy birthday to you.
เฮ้ยดังเลย
Happy birthday to you.
เฮ้ยเรื่องของกูเอง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
น้องแป้งเห็นป่ะเนี่ย 45ลูก
Happy birthday to you.
รวยรวยรวยรว ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรว
ออเดอร์เยอะๆนะลูกโรคภัยหายไปเลยนะลูก
ย เป่าลูก
เออเป่าลูกเป่าลูก
เงินทองไหลมาเทมามีเจ็บมีไข้มีป่วย
เดินไปไป แรงแรง
มารับพร
อ่ะ
ไป
ให้หน่อย
ตัดเค้กด้วย
เกียรติตัดเลย
เขียนอะไร ถ่ายแล้วนะ
เกียรติตัดเลยต้องตัดใหญ่นะเกียรติตัดอันนี้น้อยไอ้ยพิษให้ยายเพลินก่อน ให้แม่ เปิ้ลให้แม่เขานำเรือไปให้เขา แม่
ให้ลูก
อันนี้พอแล้ว
<laughs>